ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ อายุ มากแล้วครับ อายุประมาณ100 กว่าปีแล้วครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ตั้งอยู่แถวแถวตลาดเก่านาเกลือหรือว่า ชุมชนนาเกลือนะครับ ตั้งอยู่ตรงซอย 3ใกล้สะพานยาวนะครับ นาเกลือครับ อดีตนะครับ เป็นศาลไม้เล็กๆต่อมานะครับ ได้รับการปรับปรุงนะครับ ให้เป็นศาลไม้ศาลใหญ่ครับ ที่สร้างมาจากปูนนะครับ ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ก็เป็นที่เคารพของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ แล้วศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีการประกอบบุญนะครับ เพราะเป็นวันครบรอบของเจ้าแม่ทับทิมนะครับ วันครบรอบของเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ก็จะมีการทำบุญนะครับ แจกโรงทานนะครับ แล้วก็จะมีงิ้วมาเล่นนะครับ งิ้วหรือลิเกนะครับ บางคนนะครับเขาก็จะมักแก้บนด้วยสิ่งเหล่านี้แหละครับ
หลายคืนเลยครับ
ก็ส่วนมากเขาก็จะแก้บนด้วยงิ้วกันนะครับ ในวันที่ทำบุญให้เจ้าแม่นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีคนทรงนะครับ มาให้เจ้าแม่ประทับร่างทรงนะครับ เจ้าแม่นะครับ ก็สามารถเอามือจุ่มไปในน้ำร้อนเดือดๆได้นะครับ แล้วเจ้าแม่ก็จะเอามือที่จุ่มไปในน้ำร้อนเดือดๆนะครับ มาลูบคนที่ป่วยไข้นะครับ อารมณ์ประมาณแบบรักษาเส้นกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้ครับ ถนัดนักแค่ปัจจุบันไม่ค่อยเห็น ครั้งครับ ตอนนี้นะครับศาลเจ้าแม่ก็ได้รับการดูแลจากมูลที่สว่างบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มูลที่ก็จะมีคนมาดูให้คนมาดูแลนะครับ โอเคครับ ขอจบศาลเจ้าแม่แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ